น้อมกราบนมัสการท่านสมณะด้วยความเคารพค่ะ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกล้าจนด้วยความเคารพค่ะ กราบคารวะครูรู้ทุกท่านด้วยความเคารพค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ค่ะวันนี้เอกขอโอกาสส่งการบ้านในเรื่องนางเวค่ะ ขออภัยค่ะ ค่ะ เมื่อเช้าเมื่อเพิ่งเกิดผัสสะไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ก็ตอนแรกก็คือตื่นมาก็ ขอตั้งศีลว่าวันนี้ จะ ลดความใจร้อน และก็จะไม่เป็นนางเว และตั้งศีลในเรื่องของอาหารมื้อเดียวค่ะ ก็พอเมื่อเช้าแม่ก็ตื่นมาแม่บอกว่า จะทำเกลือแร่กิน เราก็รีบที่จะทำก็สังเกตเห็นว่ากิเลสมันรีบอะค่ะ มันรีบที่จะทำให้แม่เร็วๆ เพราะว่ามันอยากที่จะมาฟังโรงเรียนของหนู แล้วก็อยากให้แม่เข้าไปในห้องเร็วๆ กลัวว่าแม่จะต้องมาชวนมันคุย แล้วมันพอแม่บอกว่าให้หยิบอันนู้นหยิบอันนี้ กิเลสมันก็มา มันก็เริ่มที่จะหงุดหงิดก็เลยบอกมันว่า เฮ้ย แกตั้งศีลว่ายังไง มันก็บอกว่าจะไม่เป็นนางเว บอกอ้าว แล้วนี่แกกำลังจะมาแล้วนะ นางเวกำลังจะมาแล้ว ยังไง แม่แค่ให้แบบหยิบแก้ว แล้วก็ ชงน้ำเกลือแร่แค่นี้เอง มันยากนักหรือไง ฮะ มันบอกว่าไม่ยาก ไม่ยากแล้วยังไง มันบอกเดี๋ยวก็ทำให้ อย่าเลย ลึกๆแกอ่ะ มันไม่ใช่แค่นี้หรอก แกอยากให้แม่เข้าไปนอนเร็วๆ เพื่อแกจะได้อยู่คนเดียว จะได้ฟังอะไรคนเดียว จะได้พูดอะไรทำอะไรสบายใช่ไหม มันบอกว่าใช่ บอกเออ แล้วยังไง แกสำนึกไหม แกชอบที่จะทำอะไรคนเดียวเนี่ย เป็นไง แม่อยู่ด้วยได้เป็นไง ถึงไม่สะดวกก็ผ่านคิวไป มันจะยากอะไรตรงไหนฮะ มันบอกว่า โอเค เข้าใจแล้ว ต่อไปเนี่ย ถึงแม่จะอยู่ด้วย แม่จะใช้งานยังไงติดภารกิจ มันก็จะบอกครูรู้ไปว่ามันยังไม่สะดวก เออ ก็ดี ฉันบอกแล้วไงว่าฉันน่ะตั้งศีลไงว่าฉันจะไม่เป็นนางเว เพราะฉะนั้นน่ะ แกน่ะหยุดได้แล้ว หยุดเสือกได้แล้ว อยู่เฉยๆ ใจเย็นๆบ้าง ใจร้อนมาทุกวันแล้ว มันก็เลยนิ่งค่ะ ก็เลยเข้าไปหาแก้ว แล้วก็ หา น้ำเกลือแร่ หาเกลือแร่มาชงให้แม่ค่ะ ก็ มันก็แค่นี้เอง เป็นไง แค่นี้เองใช่ไหม แค่ชงแล้วแม่เขาก็ได้ดื่มน้ำเกลือแร่ เขาก็แข็งแรง มีความรู้สึกแม่ก็สดชื่น แล้วแม่ก็ไปนอนแล้วเป็นไงนะ แกก็ได้ส่งการบ้าน ได้ทำในสิ่งที่ต้องการ ทีนี้เป็นไง มันก็บอกว่าโอเค มันเข้าใจแล้ว มันก็จะพยายามที่จะเพิ่มศีลค่ะครูรู้ ก็พุทธะบอกว่ายังไงวันนี้ก็จะมั่นคงในศีลต่อไปค่ะครูรู้มีประมาณนี้ค่ะสาธุค่ะ
กิเลสมันบอกมันพะวงมันพะวงรอไอ้นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะครูรู้
รอการบ้านจะถึงคิวแล้วแม่เรียกแม่หรือมันไม่อยากให้ใครมายุ่งกับมันในระหว่างที่มันใกล้จะถึงคิวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาใช่ไหม
ใช่ค่ะนางเวมันมาค่ะครูรู้
แม่บอกให้ไปทำอะไรนะ
แม่บอกก็เห็นแม่ออกมาก็ถามว่าแม่ออกมาทำไมตอนนี้แม่ก็บอกว่าจะมาหาเกลือแร่กินก็
อ่า อืม
มันก็ยังเฉยอยู่ค่ะแล้วก็แม่ก็หาแก้วก็ไปช่วยแม่หาแล้วทีนี้ พอมันหาเกลือแร่อะค่ะ ก็เลยถามแม่ว่าแล้วเกลือแร่อยู่ตรงไหนแม่บอกว่าอยู่ตรงนั้นไงอยู่ตรงนี้ไง มันก็บอกว่าแล้วตรงนั้นน่ะอยู่ตรงไหนตรงนั้นของแม่อะแม่บอกตรงนั้นตรงนั้นตลอดเลยแล้วตรงนั้นน่ะอยู่ตรงไหน แล้วแม่ก็บอกว่านั่นไงน้ำต้มสุกบอกไม่ใช่แม่บอกว่าเกลือแร่ไม่ใช่น้ำต้มสุกนางเวมันมาค่ะครูรุก็เลยบอกมันว่าอ้าวเมื่อเช้าอ่ะแกบอกว่าไงแต่ตื่นมาแกตั้งศีลว่ายังไงแกบอกว่าวันนี้แกจะลดความใจร้อนจะไม่ให้นางเวเข้าใช่ไหม มันก็เลยรู้สึกตัวค่ะครูรุแต่จริงๆอะลึกๆอะ ลึกๆอะมันไม่ใช่หงุดหงิดตรงที่แม่ใช้ตรงนี้ลึกๆคือมันพะวงว่ามันอยากที่จะฟังโรงเรียนของหนูมันไม่อยากให้แม่อยู่มันอยากให้แม่ไปนอน มันรีบอยากรีบทำงานให้แม่ค่ะครูรู้ประมาณนี้ค่ะ
คือเราตั้งใจไงตั้งใจจะฟังกันบ้านตั้งใจจะส่งกันบ้าน ตั้งใจจะฟังธรรมะตั้งใจจะเติมปัญญา นะคะ เนี่ยเราตั้งใจ มันมีความตั้งใจ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะแต่พอตั้งใจปุ๊บมันก็มีอัตตามันยึดซ้อนเลยทีนี้ใครมาเรียกหรือใครมายุ่งกับตอนนี้เรากำลังจะเติมปัญญากำลังจะล้างกิเลสพอใครมายุ่งหรือสถานการณ์จริงมีใครมายุ่ง นั่นแหละอัตตามันเลยโผล่ แหม ได้เวลาส่งการบ้านของจริงแล้วทีเนี้ย ไอ้ที่จะส่งการบ้านในโรงเรียนของหนูมันเป็นของแห้งเข้าใจไหมมันเป็นของแห้งที่ พี่ผ่านมาแล้วกับผัสสะแต่ไอ้ที่สดๆกับแม่นั่นแหละของจริงไหม
ของจริงค่ะ
ปัจจุบันเลยไหม
ปัจจุบันเลยค่ะ
ปัจจุบันคือแม่นั่นแหละแม่ออกมาในขณะที่เราเตรียมตัวจะส่งกันบ้านนั่นแหละปัจจุบันเลย ดังนั้นเนี่ย ปัจจุบัน อันไหนสำคัญที่สุด กับอันปัจจุบันกับไอ้ตั้งใจรอเนี่ยฮะ
ปัจจุบันสำคัญค่ะ ปัจจุบันสำคัญที่สุดค่ะ
ไอ้ตั้งใจรอเนี่ยยังเป็นอนาคตการบ้านยังมาไม่ถึงถูกไหม
ถูกค่ะครูรู้
แต่ใครมาถึงแล้ว
กิเลสมาถึงแล้วค่ะ
กิเลสมาถึงแล้วแม่มาถึงแล้วนั่นแหละคือธรรมะปัจจุบันที่จะต้องเรียน กิเลสก็เลยมาเห็นไหมโอ้เราตั้งใจฟังธรรมเราจะตั้งใจฟังธรรมและส่งกันบ้าน ในขณะรอคิวและตั้งใจส่งกันบ้านแม่มาหรือพ่อมาหรือคนข้างๆมาณตอนนั้นแหละได้ทำการบ้านของจริง ต้องไปทำอันไหน ระหว่างรอคิวกับทำกับคนข้างๆอ่ะ
ทำกับคนข้างๆให้สำเร็จก่อนค่ะครูรู้
ไปทำกับคนข้างๆส่วนโรงเรียนของหนูเหรอโอ้ยของเราไม่สมบูรณ์อยู่แล้วบอกทันบอกได้ก็บอกว่าติดคิวติดแม่ติดนั่นติดนี่หรือบอกไม่ได้ก็หายไปเลยก็ได้ พอหายไปเลยพอเขาเรียกคิวไม่มาเขารู้อัตโนมัติไหมว่าต้องข้าม
รู้ค่ะ
เขาจะนั่งโบ้รอเป็นชั่วโมงเงียบกริบยังกับป่าช้าไหม
ไม่ค่ะครูรู้
เขาไม่ต้องห่วงเขาไหมเอาต้องห่วงไหมโรงเรียนของหนู
ไม่ต้องห่วงค่ะถ้าเราติดภารกิจหรือติดอะไรอ่ะ ถ้าเรามีโอกาสที่จะบอกได้ก็บอกถ้าบอกไม่ได้เราก็ปล่อยไปค่ะ ทุกอย่างก็จะดำเนินการได้เองค่ะ
ดังนั้นเนี่ย ใช่ ดังนั้นเนี่ยแม่มาเหรอ ยิ่งแม่มาในช่วงที่เรากำลังส่งกันบ้าน หรือใครมาเรียกเราในขณะที่เรา ส่งกันบ้านหรือกำลังถึงคิวหรือกำลังส่งอยู่นี่แหละโอ้โหนี่แหละของดีนักแรงดีตรงไหน
ดีตรงที่เราได้เห็นค่ะเห็นว่ากิเลสตรงนี้มันยังอยู่ไหมอะค่ะ
เห็นดีกิเลสมา
ค่ะ
มาเวลาอื่นไม่มีหรือไงต้องมาเวลานี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มาเวลานี้แหละถูกเลยจี้กิเลสทันทีโอ้มาได้ถูกเวลามาก ดังนั้นเนี่ยพอแม่มาได้ถูกเวลาหรือคนข้างๆมาเรียกได้ถูกเวลา ต้องทีนี้เราเลือกเอา นะคะตัดรอบอันไหนดี ตัดรอบคนข้างๆที่กำลังเรียกเรากำลังขอความช่วยเหลือหรือตัดรอบขณะที่เรากำลังอ้าปากคุยกับโรงเรียนของหนูตัดอันไหนดี
ตัดรอบขณะที่กำลังอ้าปากค่ะเราต้องให้โอกาสคุณที่ขอความช่วยเหลือก่อนค่ะ
เลือกเอานะ ตัดรอบโรงเรียนของหนูไป ขออนุญาตตัดรอบค่ะติดธุระด่วนแบบนี้เสียหายไหม
ไม่เสียหายค่ะ
ไม่เสียหายลองทำดูนะดังนั้นได้ให้ได้ทุกรูปแบบ ใครจะมาเยี่ยมเราเวลาไหนก็ได้เราตัดรอบโรงเรียนของหนูทิ้งไปก่อน แล้วจะกลับมาอีกรอบก็ไม่ว่ากัน ฝึกตัดรอบนะคะนี่ก็คือที่ท่านมาในช่วงที่เราจะส่งกันบ้านหรือส่งอยู่อะ คือ เขาให้เราได้ฝึกเรียนรู้โจทย์ได้เห็นกิเลสไงว่ามันโผล่แล้วเอ๊ะถ้ามาอย่างนี้แล้วเราจะแก้ยังไงเราจะได้ฝึกตัดรอบและแววไวขึ้น นะคะเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะครูรู้
เสียหายตรงไหนอ่ะมันน่ากลัวตรงไหนฮะ
มันไม่เสียหายเลยค่ะแต่กิเลสมันบอกว่า มันหงุดหงิด
ว่า
แล้วก็มันรำคาญ
หงุดหงิด
มันหงุดหงิด
เรื่อง
มันหงุดหงิดที่แม่ต้องตื่นมาตอนนี้แล้วก็จะเอานู่นเอานี่ก็เลยจัดการมันนะคะครูรู้ก็ต้องกำราบมันก่อนนะคะบอกว่า หงุดหงิดแล้วยังไงเขาเป็นแม่นะตอนที่แกตื่นมาตอนแกเด็กๆหรือเมื่ออดีตแล้วแกตื่นมา แม่ตื่นก่อนแล้วแกตื่นตามหลังมาแกต้องการอะไรแม่ยังทำให้แกได้เลย และแค่นี้อะแม่เขาก็อายุเยอะแล้วแกทำให้แม่ไม่ได้เหรอแกต้องทำสิแกต้องเอาตอนนี้ก่อนเห็นไหมครูบาอาจารย์ท่านก็บอกอยู่ว่าให้อยู่กับปัจจุบัน อนาคตมันก็เป็นเรื่องของอนาคต แกไม่เข้าใจหรือไงก็พยายามสอนมันนะคะครูรุแล้วมันก็เริ่มที่จะลงค่ะพอมันลงก็มันบอกได้ค่ะวันนี้มันก็จะพยายามที่ไม่ใช่พยายามค่ะวันนี้มันจะ อยู่ในศีลค่ะต้องอยู่ในศีลให้ได้ค่ะครูรุ
แม่ตื่นมาทำอะไรตอนนี้มาเอานั่นเอานี่จะเอานี่จะเอานั่น
ใช่ค่ะ
แล้วมันต้องหาให้ถูกไหมมันต้องช่วยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตกลงห่วงใคร
มันห่วงตัวเองค่ะ
ห่วงตัวเองว่าจะโอ้ย นี่แม่นะ ถ้าไม่มีแม่จะมีปากดีๆแบบนี้ไหม
ไม่มีแล้วค่ะครูรู้
ฮะ
ไม่มีอะค่ะ
แม่นะพอคิดอย่างที่คิดน่ะเป็นไงอ่ะ มันดีไหมล่ะแม่ทำหน้าที่ของแม่ได้เต็มที่แล้ว เราควรจะทำหน้าที่ของเราเต็มที่ ท่านต้องการอะไรเวลาไหน เราต้องโอเพ่น ได้ให้หมด จะต้องการเช้าเที่ยงเย็นหรือเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองถ้าท่านเรียก หรือท่านจะเอาอะไรตั้งศีลเลยได้ให้หมดทุกเวลา กับพ่อกับแม่ นี่คือศีลของเธอประการหนึ่ง พอท่านเห็นท่านปุ๊บ ศีลมาแล้วศีลมาแล้วเป็นไงถ้ามัวแต่ฟิก ต้องเวลาอย่างนั้นต้องเวลาอย่างนี้ดึกดื่นไม่ใช่เวลา เป็นไงพอฟิกไว้อย่างนี้เป็นไงฮะ ต้องได้ให้หมด ได้ยินไหมเนี่ยหรือว่าติดธุระแล้ว
ได้ยินค่ะครูรู้ได้ยินค่ะดีค่ะครูรู้
ถ้า fix ไว้ ถ้า fix ไว้พอไม่ได้ตามที่ fix หรือออกนอกเวลามันก็จะออกเล่นงานแม่เลยค่ะ
ใช
ใช่ค่ะ
่ ดังนั้นเนี่ยแม่ก็ไม่ใช่เด็กนะแม่อายุอานามก็มากแล้วตั้งศีลเลย24ชั่วโมงได้ให้หมดกับแม่นั่น งานเข้าไหมเนี่ยกิเลสงานเข้าไหมมาส่งกันบ้านเท่านี้ ได้หมดเลยเว้ย
ค่ะกิเลสมันบอกงานเข้าแล้ว
<laughs> เอากิเลสมาส่งแค่นี้คุรุให้หนักเลยเว้ยเฮ้ยงานเข้านะ
งานเข้าค่ะแต่มันก็ยอมรับค่ะครูรู้เพราะมันชั่วมานานแล้วค่ะ
ตั้งศีลขึ้นมาสำนึกผิดเสีย สำนึกผิดเสียที่ไม่พอใจเนี่ยมันแสดงอาการรำคาญนั่นน่ะ หงุดหงิดตั้งศีลเสียกับขอโทษขออโหสิกรรมที่คิดไม่ดีและคิดชั่วกับแม่
ใช่ค่ะ
ยอมรับโทษยอมรับผิดจากนั้นตั้งศีลขึ้นมา24ชั่วโมงได้ให้หมดกับแม่แม่เรียกตอนไหนทอทอทอ แม่จะใช้ทำอะไรทอทอทอ ส่งกันบ้านโรงเรียนของหนูเหรอแม่เรียกก็วางโรงเรียนของหนูเลยไปทอทอทอกับแม่คือทำทันทีกับแม่เอาถึงขั้นนี้เลยนะกิเลสมันมาเหรอมาก็มา เมื่อมันมาก็ให้มันพูดไปแล้วเราก็ลงมือทำไปด้วย ใช้ควบคู่กันสอนกิเลสก็สอนลงมือทำก็ลงมือทำ ดังนั้นทั้งเจโตสมถะทั้งวิปัสสนาให้มันอยู่คู่กันไปเลยเอาเลยชูๆจง
ค่ะครูรู้
มันน่าจะดีใจนะเนี่ยที่มีโอกาสได้กตัญญูรู้คุณพ่อกับแม่ ยังมีโอกาสอยู่นะคะพ่อกับแม่ยังมีชีวิตอยู่ มันควรจะภูมิใจและดีใจนะคะโลกองค์สุวรรณสามชาดกนะ เคยฟังไหมเคยเล่าสุวรรณสามชาดก เคยฟังไหม
ไม่เคย
เคยฟัง
พ่อแม่ตาบอดนั่นนะคะ
ฟัง ไม่เคยฟังค่ะ
สุวรรณสามไงท่านมีพ่อกับแม่นะคะอยู่ในป่า นะคะเกียก็จำได้แค่คร่าวๆ นะคะรายละเอียดเนี่ย จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่จำตอนนึง ตอนเด็ดๆได้นะคะพ่อกับแม่นี่แหละ นะคะไปหลบฝน นะคะฝนตกพอไปหลบฝนอยู่ใต้ต้นไม้ไปเจองูนะคะงูก็เลยพ่น พิษใส่ทำให้พ่อกับแม่ตาบอดพอพ่อกับแม่ตาบอดนะคะองค์สุวรรณสามไปพบไปเจอ คิดว่าเสียใจไหมโพธิสัตว์นะเสียใจไหม
เสียใจค่ะ
เสียใจไหมโพธิสัตว์เสียใจไหม
เสียใจ เสียโพธิสัตว์
ไม่เสียใจ
ไม่เสียใจค่ะ
พ่อกับแม่ตาบอดนะพ่อกับแม่ตาบอดนี่ทำอะไรได้ไหมเนี่ยตาบอดใหม่ๆด้วยทำอะไรถูกไหมเดินถูกไหม
ทำอะไรไม่ได้
ไปซ้ายไปขวาช่วยเหลือตัวเองได้สักอย่างไหม
ทำไม่ได้ค่ะ
ไม่ถูก
ไม่ได้ค่ะ
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ค่ะ
ได้
พ่อกับแม่พี่จะเอตาบอดหรือยัง
เป็นโอกาสที่จะได้ทำให้พ่อแม่ดีกว่าค่ะ
พ่อกับแม่พี่จะเอตาบอดหรือยัง
ยังค่ะ
นี่ตายังไม่บอดเลยแต่พี่จะเอบอดแล้วนั่น
ค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ยองค์สุวรรณสามนะ พ่อกับแม่ตาบอดปุ๊บองค์สุวรรณสามบอกว่า ได้เวลา ที่จะกตัญญูรู้คุณเป็นโอกาสดีๆที่จะได้กตัญญูรู้คุณพ่อกับแม่ได้เต็มที่กว่าเดิม เดิมก็กตัญญูรู้คุณอยู่แล้วแต่พอพ่อกับแม่เนี่ยเห็นไหมสมรรถภาพในการช่วยตัวเองน้อยลงเพราะตาบอด องค์สุวรรณสามจะได้ บำเพ็ญกุศลด้วยการดูแล ได้กตัญญูรู้คุณดูแลพ่อกับแม่ได้เพิ่มขึ้นนี่คือโอกาสดีๆที่เกิดขึ้น ทำให้องค์สุวรรณสามได้บำเพ็ญความกตัญญูเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าเลย อันนี้ต้อง มันใช่เรื่องดีไหมเนี่ยหรือเรื่องเสียหายอ่ะ
เรื่องดีค่ะครูรู้
เดิมก็อยู่กับพ่อแม่อยู่แล้ว
เรื่องดีมากเลยค่ะเขารู้
เรื่องเดิมก็คืออยู่กับพ่อแม่อยู่แล้วท่านก็กตัญญูรู้คุณอยู่แล้ว แต่พ่อกับแม่ตาดีไงดังนั้นเนี่ย ท่านก็รู้ช่วยเหลือตัวเองได้องค์สุวรรณสามก็กตัญญูรู้คุณไปได้ในระดับหนึ่งแต่พอพ่อแม่ตาบอด นะคะองค์สุวรรณสามจะต้อง ช่วยเหลือทุกอย่างเลยนะอาบน้ำซักผ้าโน่นนี่นั่นพาเข้าห้องน้ำโน่นนี่นั่น นะคะองค์สุวรรณสามต้องได้ ช่วยงานมหาศาลเลยเพราะว่า ได้ทำงานช่วยเหลือพ่อแม่ ดูแลพ่อแม่ได้มากเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเลยจากที่เดิมเคยดูแลอยู่แล้วอ่ะ แปลว่ากุศลจะเพิ่มขึ้นมหาศาลไหม
เพิ่มขึ้นค่ะ
กุศลจะเพิ่มขึ้นมหาศาลเลยเป็นโอกาสดีๆจึงเป็นโอกาสดีๆที่องค์สุวรรณสามจะได้บำเพ็ญ ปางกตัญญูรู้คุณได้เพิ่มขึ้นเป็นไงต้องยิ้มรับไหมเนี่ยหรือว่าเสียใจ
ยิ้มรับค่ะครูรู้ที่มีโอกาสดีๆมาให้เราบำเพ็ญค่ะ
ใช
ต้องยิ้มรับค่ะ
่ ดังนั้นมันไม่ใช่เรื่องเสียใจเลยนะ อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมอยู่กับพ่อแม่เหมือนเดิมแต่กุศลเพิ่มขึ้นมหาศาลเลย ความกตัญญูรู้คุณเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเลย เพราะได้กตัญญูรู้คุณเพิ่มขึ้นนะคะ เนี่ยเหมือนกันพี่เจเอ๋นี่แหละ อยู่ที่เดิมอยู่กับพ่อแม่เหมือนเดิม พ่อแม่เรียกใช้มากกว่าเดิมนี่ต้องดีใจไหม
ต้องดีใจค่ะ
ต้องดีใจที่พ่อแม่หยิบยื่นโอกาสให้ลูกกตัญญูอย่างเราได้บำเพ็ญความกตัญญูเพิ่มขึ้น เหมือนพ่อแม่องค์สุวรรณสามตาบอดนี่แหละแปลว่าเปิดโอกาสและหยิบยื่นให้ลูกได้ดูแลเพิ่มขึ้นถูกไหม
ใช่ถูกค่ะครูรู้
มันใช่เรื่องหงุดหงิดไหมเนี่ย ฮะ
ไม่ใช่เลยค่ะมันโง่ค่ะ
เป็นเรื่องที่โอ้โห ลอกองค์สุวรรณสามเลยนะ
ค่ะครูรู้
กิเลสว่าไง
กิเลสมันบอกว่ามันจะปรับปรุงตัวค่ะแล้วมันก็จะขอใช้ยานเจ็ดพระโสดาบันด้วยค่ะสำนึกผิดในข้อที่สี่อะค่ะ
เอาสิไหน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 มีไหมหาเพื่อนให้หน่อย เพื่อนในห้อง28ท่านเนี่ยเอาเป็นไงใครมีโจทย์กับพ่อกับแม่หรือกับพ่อบ้าน กับแม่บ้านกับสามีภรรยา
มีโจทย์กับลูกค่ะตั้งศีลเหมือนกันค่ะครู
กับลูก
ตั้งศีลเหมือนกันค่ะ มีโจทย์กับลูกค่ะ
<laughs> ขอตั้งด้วยกันเลยค่ะเป็นศีล
มีค่ะ
ค่ะ
ร่วมเลยนะคะร่วมกตัญญูรู้คุณดูแลคนที่เรารักนะคะ ร่วมนะ ส่วนร่วมนะด้วยการยกมือและตั้งจิตร่วมกันไปนะคะ อ้าวเชิญเลยพี่เจ้าเอ๋นำเลยค่ะ
ค่ะอีกขอโอกาสนะคะ ค่ะ ข้าพเจ้านางสาวณัชยาจินตนารุ่งโรจน์ขอโอกาสใช้ยันเจ็ดพระโสดาบันในข้อที่สี่สำนึกผิด ต่อระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์พ่อครูสมนัสโพธิรักษ์ ท่านสมณะทุกรูปท่านสิกขมาทุกรูปท่านอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนและครูรู้ทุกท่านขอตั้งจิตสำนึกผิดที่คิดไม่ดีทำชั่วกับพ่อและแม่ต่อไปนี้ลูกจะขอตั้งศีลทำให้ได้หมดทุก เรื่องตลอดเวลาทุก24ชั่วโมงที่พ่อและแม่เรียกใช้ ขออนุโมทนากับทุกท่านด้วยค่ะสาธุ
อ้าวสาธุค่ะ
สาธุค่ะอนุโมทนา
สา
สาธุ
อนุโมทนาสาธุค่ะ
เป็นไงเป็นโอกาสดีๆเห็นไหม
ค่ะครูรู้สึกว่ามันเบาขึ้นค่ะครูรู้ก็จะต้องมั่นคงในศีลแล้วก็พากเพียรในศีลค่ะแล้วก็จะนำศีลเรื่องนี้มาขยายต่อค่ะมาส่งกันบ้านกับพี่น้องค่ะถ้ามันคิดชั่วหรือไม่คิดชั่วยังไงค่ะ
อ้าวติดตามตอนต่อไปนะคะหน้าที่ลูกกตัญญูนะคะเอาท่านใดจะคุยด้วยหรือส่งกำลังใจเชิญเลยค่ะ
ส่งกำลังใจให้น้องเอค่ะขอบพระคุณการบ้านค่ะ
ส่งกำลังใจให้น้องจ๊ะเอขอบพระคุณการบ้านเช่นกันค่ะ
สู้ๆนะคะ
ส่งกำลังใจให้พี่จ๊ะเอสู้ๆค่ะ
ส่งกำลังใจให้อาจารย์เอนะคะสู้ๆนะคะ
ค่ะขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านค่ะ
เป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะเอ๋นะคะจะตามไปด้วยค่ะ
เหมือนกันค่ะสู้ๆนะคะทำตามด้วยค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะน้อมกราบขอบพระคุณครูรู้และพี่น้องทุกท่านค่ะสาธุค่ะพากเพียรไปด้วยกันค่ะ
อ้าวสาธุค่ะ